สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีพี่ทางผู้ชมทุกๆคนด้วยครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ วันนี้ มาดูน้องใหม่ของชายใหญ่กันหน่อย โอ้เพิ่งมาถึงครับสดๆร้อนๆเลย โอ้ชายใหญ่นี่ จัดอย่างเดียวเลย เดี๋ยวไปดูกันหน่อยครับว่าสภาพ สวยแค่ไหน โอ้ สียังเดิมๆอยู่เลยไหม จิงจกร้องเลย บูท โซ่เดิม ยังไม่ได้กลับนะนี่ เอ๊ะรถคันนี้ไหม ใบแท็กยังหนาอยู่เลย
สามพันชั่วโมงเองจะได้
ฮะ
สามพันชั่วโมงเอง
มันรถบิ้วมาใหม่หรือเปล่ารถคันเนี้ย ฮะ
ก็ไม่รู้แล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
เอ๊ะเท่าที่ดูนี่เหมือนพ่นสีเฟรมมาใหม่แล้วเนี่ย
ไม่ผิดปกติป่ะ
หยอกเล่นครับหยอกเล่นครับ รถคันนี้นะครับสามพันกว่าชั่วโมงมาจากไหนนี่
จากไอ้เชียงรายครับ
บอกเจ้าคนที่ไหน
พะเยาพะเยาคนปีใหม่ครับ
พี่ไม้
ครับ
ทำไมไปทำอะไรที่นู่น
เอารถไปลง
อ๋อ เอารถไปลงอยู่นู่น
ชีวิตหนุ่ม
ขับไมโครเป็นไหมนี่
เป็นด้วยครับ
เป็นอยู่เนาะเอาลงน้ำเนาะ ใช้เวลากี่ชั่วโมงเดินทางมา
ว่าจังไดครับ
โอ้
ยังปวดโป้ครับ
แปดต่อชั่วโมงนู่นละ
เชียงรายเขาสูงไหม
สูง
ตัวนี้เครื่องเท่าไหร่นี่สามร้อยเท่าไหร่
สามสี่สี่
สามสี่สี่ ลากสองร้อยขึ้นไหวป่ะ
ไหวครับ
ขึ้นเขาอ่ะ
ครับขึ้นเขาก็ตอนไปก็ไปน้ำสาวนี่แหละจากสองร้อยไป
โอ้ โอ้
ไปลำปาง
ลำปาง โอ้กิ๊กเลยไหม
สวัสดีครับผม
ไม่มีเยิ้มเลยอ่ะ เอ๊ะทำไมมันไม่มีเยิ้มเลยใช่ใหญ่ทำไมมันไม่มีเยิ้มเลย
สงสัยมันแห้งมั้ง
ฮะ
สงสัยมันแห้งมั้งเลยไม่เยิ้ม
แอบให้เขาล้างหรือเปล่า
รถนี้น่าจะจอดมานานนะรถไม่ค่อยได้ใช้งาน
เจ้าของขับเองไงครับเจ้าของ
ฮะ
เจ้าของขับเองมา
บอ
เจ้าของเป็นไอ้นี่ เป็นเมื่อก่อนรับจ้างเขา
ท้ายงามๆเลยครับพี่น้อง
แล้วก็ซื้อรถเองครับ
อ๋อ
ทีนี้งานมันไม่เหมาะกับงานร้อยสี่สิบ
สวยครับ
แกเลยขายให้มาแล้วก็ไปซื้อสองร้อย
อ๋อ
รถสองร้อยแกเอามาตั้งแต่วันที่หกนั่นแหละ
อ๋อ
ครับ
ซื้อสองร้อยเลย
อันนี้ผมไม่ได้ไปดูเลยนี่
ฮะ
ไม่ได้ไปดูเลยเนี่ย
ดี
มาเสริมครับชายใหญ่นะครับ
สามพันกว่าชั่วโมงป่ะ ไม่ไม่กว่าตัวนั้นป่ะที่จานุขับอ่ะ
ห้าพันแล้วนะห้าพัน
ห้าพันแล้ว อืม
ดูอ่ะ แทบไม่มี
ไม่ต้องดูอะไรดูแต่ใบแท็กก็รู้แล้วนี่
เออ
นี่
มันเอี่ยมแบบ
ยังเหลี่ยมอยู่เลยนี่
เจ้าของขับเอง
ดูโซ่ เนี่ยยังกลมอยู่เลยนี่
คุยกันไปกันมาเป็น เอฟ ซี ชายใหญ่อีกเจ้าของรถ
สามพันชั่วโมงเนาะ
ดูพี่ใหญ่รู้จัก
เป็น เอฟซี แต่ชายใหญ่ป่ะ
อ๋อ เอฟซี
เป็น เอฟซี รถดำสวยๆจะรัดไหม
โอ้ย เอฟ ซี คือกันละละ
เขาไม่รู้จักไหม <laughs>
ช่องเล็กๆมันมีคนอยากได้ยินเหรอ
ขายของตลอดเจอไม่ได้เลยครับขายของตลอดเลย
ฮะ
โอ้โหงาม
เขาเสริมมันนี่มาไหม
จบกันแบบยังไงนะฮะจบแบบไม่ได้ไปดู
เสียเลยอะ
เลย
เสริมตัวนี้มาไม่งามเลย เนี่ยเนาะ
มันแอมซึก
นั่นแหละ
อืม
มันมันดูไม่สวย
เป็นผมผมจะเอาเหล็กเหลี่ยมใส่นะ
เสริมอะไร
เออ
อ๋อไอ้ลูกหญิง
นี่ไอ้ป้องอ้อยเนี่ยนะ <coughs> โอ้รถนี่สะอาดเลยว่ะ เอ็ก เอ็ม เลยนี่
เอ็ก เอ็ม
เอ็ก เอ็ม แท้
งามงาม
นี่ซื้อมาทำอะไรครับ
ซื้อมานี่แหละ
ขึ้นมาจอด
ขุดเงินขุดทองเข้าบ้านนั่นแหละ
อ๋อ
เสริมทับเสริมทับ
เออเสริมทัพชายใหญ่ไง
โอ้ตายเลย รถสองคันเพิ่มมาอีกไหม ได้ยินข่าวว่าไม่มีที่เอาเก็บเงินครับไม่มีที่ไว้เงินบ่
ไม่รู้จะทำอะไรนี่
ไม่รู้จะทำอะไร
เออ
เอฟ ซี บอกว่าถ้าไม่มีที่ไว้เงินเอาไปแบ่งให้เสียตินใช้บ้างก็ได้
อ่
เหรอ
เขาบอกมาอย่างนั้น
า
อ๋อ
สวยงาม
เสียจินก็ได้ข่าวว่าไปซื้อมาร์คทีซ่อนไว้อีกคันหนึ่งใช่ไหม
มีแต่สายหมก
ฮะ
มีแต่สายหมกเลยนะ
งงนะนี่ ไปแอบซ่อนมาร์คทีไว้อีกคันหนึ่ง
สายหมกสายหมก
หมกไว้ก่อนหมกไว้ก่อน
ได้ยินว่าซื้อไว้กลางอากาศเลยนะไปดูเหมือนกัน โอ้อะไรจะขนาดนั้น
ของงาม
โอ้ เตรียมของมาเส้นไหว้แล้วนั่น เอา
ป๊าด
ตรงต่อซ้ายป่ะ
ต่อสายต่อสายโอ้
นี่ครับมาดูวิธีการเอา
ย รถยางกูไว้ผมจะพาไปเบิ้ง
เฮ้ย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 โอ้ย ตายตายตาย แม่ไอเราก็เห็นกำลังต่อสายอยู่ไหม คือเร็วจัดแท้วะ เอ้า โอ้มันลงไปพร้อมกัน นี่
เกือบขับข้อ
เกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้ว ใครปฏิ
สองร้อยขึ้นไม่เอ็นเหรอเนี่ย
แอนขัดเนี่ย
ฮะ
เอ็นแล้วครับบันไดมันอ่อนไหม
เบรก
ตรงนี้มันไม่มีนี่
ครับก็คำมันนี่มีตรงนี้คำตัวนี้
มันต้องมีคำอยู่นี่เนาะ
นี่มี
เออ
ก็คำอีกตัวนี้ตรงไหน
อ๋อไม่มี
เอานี่สองร้อยขึ้นมันไม่ถึงพื้นเลยบ่ ถึงไหม
มันแอนเฉยๆมันแอน้
โอ
เฉย มันเป็น โลเบรก
มันต้องมีขาค้ำตรงนี้ด้วยจากอันหนึ่งนี่ ตรงนี้
สองฝั่งแจแจมาแล้ว
ไปใส่ต่อไปนี่ กลับบ้านบ่
ไปใช่ครับ
คนใช้
ดูทางไว้
ใหญ่ๆขับรถลงครับ
เอาชายใหญ่ขับเองบ่
น้องไปอยู่
โอ้เขาขับเป็นอยู่ คือให้เขาลงให้ มันมานมันมานครับบุญบารมีโอ้ ได้ชื่อเหมาะอีกนะเนี่ย
ตรงนี้นะ
ฮะ
เออข้างหน้านี่
ได้ชื่อเพราะอีกนะนี่ เจ้าบุญบารมี โอ้โห
ก็มาแสดงความยินดีกับทีมงานชายใหญ่นู่นไป เรามา
ผิดสังเกตได้นี่ชายใหญ่เนี่ยซื้อเอาซื้อเอาเลยรถนะ
อืม
นะ
ไปขุดอะไรตรงไหนนี่
เออ
ลายมนนะครับ
โอ้ รถคันนี้สตาร์ทเครื่องไม่ได้ครับต้องยกมือ
ก็ พระมเหสีก็
ท่องคาถาก่อน
ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับทางศาลพระภูมิศาลตายายนี่ครับ โอ้ เสียงเงียบมากเลยพี่น้อง
โอ้ยสามพันชั่วโมงเนาะ มางอเงียบตัวเนาะ โอ้
อะไรเนี่ย
มาดูครับเดินเด้งดังหรือเปล่าเอ้า เดอเดียงดังเดอเดียงเดอ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ Super XM ครับ ตัวนี้ สามพัน กว่าชั่วโมงครับ ราคาอยู่ที่สองล้านกว่าแน่นอน เอาเอาวางมุงกี้แม่ อึบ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 เออเด้อเดียงดัง <laughs> รุ่นฮิตติดตลาด <coughs> โอ้โห อันนี้วิ่งไปขนไหนต่อ
ไปประโคนชัยกับ
รุ่นไหน
ไปลงที่ด่าน
อ๋อ
ตัวใหญ่
บัวใหญ่ ไปเอาอะไร
แมคโครมั้งครับ
นี่รถบริษัทอยู่ไหนครับเนี่ย อยู่โคราช มีกี่ลูก อ๋อ โอ้ โอ้ รถกระบะพอมาไหวเด้อ โอ้เสริมไบเทคข้างหลังด้วยไหม รถคันนี้ไหม โอ้ มีของดีมาปะ มีของดีมาจากพุ่นปะ
ดี
สามพันเท่าไหร่ สามพันสามพันสามร้อยห้าสิบเก้าชั่วโมง
ห้าสิบเก้า
ยังส่งงวดอยู่ใช่ไหมรถคันนี้
งวดครับ
ส่ง
ผมใช้เงินไปหกแสนสามเองครับ
ส่งบริษัทนี่
ใช่
อาริยะ
ครับ
เดือนเท่าไหร่
เดือนละหกหมื่นสามครับ
อ๋อ
ทำไมลูกทำไมครับ
ส่งเดือนละหกหมื่นสามครับ ยังส่งงวดต่อ จบอยู่ที่เท่าไหร่ชายใหญ่
สองล้านสองเจ็ดหมื่น
สองล้านสองเจ็ดหมื่น อืม
ลงเรียบร้อยแล้วครับ
เอาอันนี้ยังนี่
พ่อปีนแล้วครับเจ้าพ่อ
ชายใหญ่อะไรนี่
กองอากาศ
ครับ
โอ้ ก็แถมมาเป็นถุงปุ๋ยแท้
ดีนะครับ มาข้างหน้าเรียบร้อย
อู้ กองอากาศ
หลายพี่เขาให้มาทั้งหมดเลย
อู้
มาครับจากรถทำกองเข้าบ้านครับ
ให้นั่งหน่อยดิ นั่งรถใหม่เขาดูหน่อยนะ โอ้บอกมันสูงใช่ปะ เอ้ย
เอาแล้วล่ำแล้ว สามชาไหม <laughs> โอ้ แต่แมคโครยังสามชาครับ ก็เป็นรถใหม่นะครับรถ ยังใหม่ๆอยู่แหละ ไม่มีทิฏฐิ
รถใหม่อะไรรถแมคโคร รถแมคโครมารถใหม่อะไร
รถแมคโครใหม่ๆเนาะ
โอ้ยเนาะ
ก็มีร่องรอย หลอกหลอกก็เป็นธรรมชาติธรรมดาครับ
ดูอ่ะข้างหลังเขาก็เสริมมาเลย เสริมไบเทคมาเลยนี่ โอ้
เป็นธรรมดาครับ
เสริมไบเทคมาเลยไหม
รถสีก็
สวยมากครับเดิมๆดีมาก สามพันกว่าชั่วโมงเองเนาะรถปีเดียวเลยมั้งนี่ หรือว่าสองปี โอ้ แห้งกิ๊ก
ไม่แห้งก็แปลกนะ
แห้งกิ๊กเลยครับ โอ้ แจ๋ว
เออ ก็ดีครับก็ยัง ฝานี่ครับ ยังไม่ได้ล้างเลยนะ ระบบแมลง เอ๊ะเลย โอ้นี่ครับ น้ำอะไรต่างๆก็อยู่ในเกณฑ์
อยู่ใน พี เอ็ม อยู่ด้วยนี่
เออ
ยังอยู่ใน พี เอ็ม อยู่
ก็ศูนย์ก็ต้องมาดูแลนะครับมา service ตามรอบ เห็นไหม มาแบบ ยังไม่ได้ล้างเลยนี่
วัยรุ่นสร้างตัว อือหือ ชายใหญ่ ชายใหญ่นี่เงินเยอะจริงๆ ชายใหญ่เงินเยอะมากเลยครับ ซื้อเอาซื้อเอาเลย ขยันครับ ยินดีกับน้องใหม่คันนี้ด้วยนะครับ ของชายใหญ่ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกท่านเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ